ก้อยเนื้อผู้ป่วยไตเสื่อมที่มีค่า GFR ต่ำกว่า 30% ทานได้หรือไม่ ก้อยเนื้อนะครับ วัตถุดิบหลักของเขาก็คือทำมาจากเนื้อวัวนั่นเองนะครับ แล้วในก้อยเนื้อเนี่ยนะครับยังมีเครื่องปรุงอย่างอื่นอีกนะครับ ที่ต้องใส่ให้มันจัดจ้าน ผู้ป่วยไตเสื่อมนะครับ ที่มีค่า GFR ต่ำกว่า 30% แอปขอแนะนำว่าไม่ให้ทานจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเนื้อวัวเนี่ยนะครับเขาเป็นกลุ่มสัตว์ที่เป็นกลุ่มเนื้อสัตว์สีแดง เนื้อสัตว์สีแดงเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะย่อยยากเลยทีเดียว ถ้าหากผู้ป่วยไตยังกินแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ค่า BUN เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมานะครับสำหรับผู้ป่วยไตนะครับ ค่า BUN เนี่ยเขาจะควบคุมไม่ให้เกิน 20 นะครับ ทานประเภทเนื้อสัตว์สีแดงกลุ่มที่เป็นเนื้อวัวแบบนี้นะครับ ต่อเนื่องจะส่งผลทำให้มีค่า BUN สูงนั่นเองครับ การที่เห็นได้ชัดนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะทำให้มีอาการบวมแล้วก็ยุบนะครับ บวมบ้างยุบบ้างบางรายก็บวมนานแบบนี้นะครับ แล้วในบางรายนะครับแน่นหน้าอกตามมาด้วยนะครับ และสุดท้ายจะส่งผลทำให้เกิดอาการเสี่ยงน้ำท่วมปอดได้อีกนะครับ แอปก็เลยขอแนะนำว่าอยากให้งดทานพวกเนื้อสัตว์กลุ่มนี้ออกไปก่อนนะครับ แนะนำให้ทานเป็นเนื้อสัตว์ที่เป็นกลุ่มประเภทเนื้อสีขาวนั่นเองนะครับ มีอะไรบ้างอย่างเช่นนะครับ พวกเนื้อไก่ เนื้อปลานะครับ แล้วก็เนื้อกุ้ง ถ้าเป็นกุ้งเนี่ยก็กุ้งประมาณไซส์กลางนะครับทานให้เหมาะกับระยะโรคไตของท่านด้วยนะครับ หมายถึงว่าปริมาณการทานก็ต้องขึ้นอยู่แต่ละระยะของแต่ละคนที่เป็นโรคไตว่าตัวเองเป็นไตในระยะไหนนั่นเองนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ อยากรู้ว่าอาหารแบบนี้ผู้ป่วยไตเสื่อมทานได้ไหม ก็สามารถฝากคำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวแอปกลับมาตอบคำถามให้ทุกท่านเลยนะครับ ว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์แอปฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของแอปไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไป มาแนะนำผู้ป่วยโรคไตแบบนี้นะคะ